เรียนดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สวัสดีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงภัทรศยาแก้วนาคแนว นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงสวรักษ์อุน้อย นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนบ้านหนองมะค่า ตำบลหนองย่างเสือ อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรีค่ะ
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมิน ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาค่ะ
วิสัยทัศน์ รักการอ่าน การเขียน ใฝ่รู้ ใฝ่เรียน เน้นเด็กมีคุณธรรม จริยธรรม มีระเบียบวินัย ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ รักการอ่าน ปรัชญา สุดสูสังลภเตปัญญัง ผู้ตั้งใจศึกษาย่อมได้ปัญญา โรงเรียนบ้านหนองมะค่า ได้ดำเนินการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา โดยเน้นการปลูกฝัง ส่งเสริมให้นักเรียน น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตประจำวัน ให้เป็นผู้มีอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง และพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ตลอดจนใช้ปัญญาความรู้ในทางที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อตนเอง และส่วนรวม ต่อยอดองค์ความรู้ให้เป็นบรรทัดฐานที่จะพัฒนาไปสู่มาตรฐานการปฏิบัติของทุกระดับ ตั้งแต่ระดับผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ครอบครัว และชุมชน สร้างเครือข่ายกับทุกภาคส่วน ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน การติดตามความก้าวหน้า และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ มาประยุกต์ใช้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ตลอดจน เผยแพร่สู่สาธารณะ โดยการขับเคลื่อนร่วมกับภาคีเครือข่ายอย่างมุ่งมั่น ผ่านกระบวนการจัดทำแผนพัฒนาโรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีการบริหารงานดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านบุคลากร ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างถูกต้อง
สวัสดีครับ ผมนาย Wanchai suriart ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองมะค่า การบริหารงานที่นี่นะครับ ผมก็ได้นำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นำมาใช้ในการบริหารสถานศึกษา นะครับ โดยการบริหารสถานศึกษาของผมแบ่งออกเป็นสี่ฝ่าย ด้านที่หนึ่งฝ่ายวิชาการ ผมได้น้อมนำเอาหลักแห่งความพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้านำมาใช้ เข้าไป นำมาตั้งแต่เริ่มการทำหลักสูตร เริ่มถึงโครงสร้างของการบริหารนะครับ โดยให้คุณครูในฝ่ายวิชาการเนี่ย ตระหนักและรู้ถึงว่าเราจะทำยังไงให้เกิดประโยชน์สูงสุดในบริบทของสถานศึกษาของเรา และก็ต้อง สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางและนโยบายของ กระทรวงศึกษาธิการด้วย ด้านที่สอง ด้านการบริหารบุคคล ก็ผมสร้างความตระหนักให้กับคุณครูในสถานศึกษา ให้ทุกคน ใช้ศักยภาพได้อย่างเต็มที่ในการทำงาน สามารถออกแบบรูปแบบการสอน สามารถออกแบบห้องเรียนที่มีคุณภาพนะครับบนพื้นฐานของความพอเพียง สร้างความเข้าใจระหว่างคุณครูในองค์กรด้วยกัน และ ดึงศักยภาพที่แท้จริงของคุณครูออกมาใช้ได้อย่างประโยชน์สูงสุด ด้านที่สามด้านงบประมาณ เราบริหารงานงบประมาณ ที่มีอยู่นะครับ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด คุ้มค่า และก็มีความโปร่งใส นะครับ เน้นให้เกิดประโยชน์ บนพื้นฐานของความจำกัด ทั้งด้านพื้นที่ด้านของงบประมาณที่ที่จัดสรรมาให้นะครับ เราจะทำให้ สถานศึกษาของเรา ทำยังไงให้อยู่อย่างมีความสุขบนพื้นฐานของความพอเพียง ด้านที่สี่ด้านการบริหารงานทั่วไปนะครับ เราให้ชุมชนมีส่วนร่วมนะครับ ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมได้อย่าง หลากหลายนะครับ และก็บริบทของสถานศึกษาเอง คุณครูทุกคน ก็เข้าใจนะครับ แล้วก็ กรรมการสถานศึกษาก็เข้ามาช่วยเหลือนะครับ จนทำให้เกิดผลสำเร็จผลสำเร็จที่ดีนะครับ ไม่ว่าเราจะทำกิจกรรมด้านต่างๆนะครับ ของโรงเรียนก็ประสบความสำเร็จ นะครับ ตอนนี้ทั้ง ผู้บริหารคุณครูและก็นักเรียนเนี่ย ตระหนักถึงความพอเพียงนะครับ พออยู่ และก็นำ ความรู้ที่ได้ เหล่านี้นะครับ เข้ามาสอดคล้องทั้งทางด้านการปฏิบัติตนนะครับ การปฏิบัติงานนะครับ และถ่ายทอดไปให้กับลูกศิษย์ใน บูรณาการกับการเรียนการสอนทุกกลุ่มสาระวิชา จนทำให้ ประสบความสำเร็จนะครับ ผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนก็ดีขึ้นนะครับ และก็คุณครูเองก็ มีความสุขนะครับที่ ได้ใช้ชีวิตนะครับ ทางด้านชีวิตส่วนตัวแล้วก็การเรียนการสอนในสถานศึกษาด้วยนะครับ ก็ นับว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ ที่เราได้นำเอาเรื่องเกี่ยวกับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในสถานศึกษาครับ
ครูโรงเรียนบ้านหนองมะค่า มีความรู้ความเข้าใจ มีสื่อและนวัตกรรมการเรียนรู้ เกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนธิดาบานแย้ม ครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านหนองมะค่า เป็นครูแกนนำในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อสอดแทรกทักษะความพอเพียง ให้นักเรียนนำไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ดิฉันได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาบูรณาการกับการจัดการเรียนการสอน ในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง ในหน่วยการเรียนการละเล่นพื้นบ้าน ซึ่งวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ไม่ใช่แค่การออกกำลังกาย หรือการเล่นกีฬาเพียงอย่างเดียวค่ะ แต่เป็นการสอนให้นักเรียนรู้จักใช้ร่างกายเคลื่อนไหวให้ถูกต้องตามหลักสรีรวิทยาตามพัฒนาการแต่ละช่วงวัย สำหรับกิจกรรมที่จัดขึ้นนะคะ จะตั้งอยู่บนพื้นฐานความไม่ประมาทและความปลอดภัย ซึ่งจะสอดแทรกหลักคุณธรรม รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย ความมีน้ำใจ ความสามัคคี และเคารพกฎกติกาและระเบียบ ซึ่งเป็นหลักคุณธรรมพื้นฐานที่ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ สำหรับการบูรณาการในครั้งนี้นะคะ นักเรียนจะได้ประสบการณ์โดยตรงจากการเรียนรู้ด้วยตนเอง โดยการปฏิบัติ ซึ่งจะเกิดจิตสาธารณะ ความมีน้ำใจ และสามัคคีกันในหมู่คณะ สำหรับหลักคุณธรรมนี้นะคะ อันจะก่อให้เกิดคุณภาพและประสิทธิภาพในการทำงานต่อไปค่ะ
นักเรียนแกนนำ มีความรู้ ความเข้าใจ และอธิบายหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกนกวรรณสุขสวัสดิ์ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนบ้านหนองมะค่า เป็นนักเรียนแกนนำในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ที่บ้านของหนูนั้นใช้น้ำและไฟอย่างประหยัด ใช้เงินอย่างรู้คุณค่า จะได้มีเงินเก็บไว้ใช้ในเวลาที่จำเป็น ที่บ้านของหนูมีอาชีพเลี้ยงวัวนม และปลูกผักไว้รับประทานเอง และถ้าส่วนที่เหลือก็นำไปขายที่ตลาด จะได้มีเงินเก็บไว้ใช้อีก และเวลาที่ของพังหรือของขาด ก็นำมาซ่อมจะได้ไม่ต้องไปซื้อของใหม่ ในเวลาที่หนูรับประทานอาหาร แม่สอนหนูว่า อย่าตักเยอะตักให้พอประมาณ ถ้าไม่อิ่มสามารถมาเพิ่มได้ใหม่ และต้องรับประทานให้หมด จะได้ไม่สิ้นเปลืองเงินในครอบครัวและเหลือทิ้ง ขอบคุณค่ะ
คณะกรรมการสถานศึกษา รับรู้การเคลื่อนไหว เห็นคุณค่าและศรัทธาในการขับเคลื่อน สนับสนุนกิจกรรมการขับเคลื่อน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษา ด้านที่สอง ด้านการจัดการสภาพแวดล้อมทางกายภาพ อาคาร สถานที่ สิ่งแวดล้อม โรงเรียนบ้านหนองมะค่า มีผู้รับผิดชอบ ในการดูแลรักษาความสะอาดของอาคารสถานที่ และการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ตามกิจกรรมการทำห้าสอของนักเรียน และมีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้อย่างเหมาะสม แหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ กิจกรรมการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง มีแหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียงภายในสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมของสถานศึกษา ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะในการใช้ชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยประกอบด้วยฐานการเรียนรู้ดังนี้ ฐานเกษตรบ้านพ่อพอเพียง เป็นการปลูกฝังให้นักเรียนรู้จักการปลูก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง
และบริโภคผักสวนครัวที่ไร้สารเคมี
ชื่อเด็กหญิงชุติกาญ บุญมี
มีความรู้เกี่ยวกับการเพาะปลูก
นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองมะค่าอำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี
สามารถนำความรู้ที่ได้
ฐานบ้านพ่อพอเพียงเป็นฐานปลูกฝังให้นักเรียนรู้จักผักสวนครัวและการปลูก
มาถอดบทเรียน
มีวิถีการปลูกแบบแนวชาวบ้าน
พืชผักบางชนิด พวกหนูนำมาจากแปลงสวนครัวของที่บ้าน
เพื่อลดค่าใช้จ่าย เช่น ข่า ตะไคร้ มะละกอ
ฐานงานสร้างสรรค์เรขาคณิต แนวคิดจากไม้ไอติม เป็นการส่งเสริมทักษะในการทดลอง ออกแบบสร้างสรรค์ รูปเรขาคณิตชนิดต่างๆ จากไม้ไอศครีม ให้เป็นสิ่งของที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ ฐานแยกก่อนทิ้ง เป็นการส่งเสริมและปลูกฝังให้นักเรียน มีทักษะกระบวนการ การคัดแยกขยะ ภายในโรงเรียน มีจิตสำนึกเพื่อส่วนรวมและส่งเสริมสิ่งแวดล้อม ฐานข้าวตูแสนอร่อย เป็นการบ่มเพาะอุปนิสัยความพอเพียงให้กับนักเรียน มีประสบการณ์ในการทำขนมโบราณ และปลูกฝังให้นักเรียน มีอุปนิสัย ประหยัด อดทน และมีความรับผิดชอบ
ขนมขนมข้าวตูแล้วก็เสร็จแล้วค่ะ พร้อมรับประทานเลยค่ะ
ฐานน้ำยาล้างจานสมุนไพรจากดอกอัญชัน เพื่อให้นักเรียนมีความรู้เกี่ยวกับการนำพืชสมุนไพรภายในรั้วโรงเรียน มาต่อยอดในการผลิตน้ำยาล้างจานสมุนไพร และสร้างองค์ความรู้ให้กับนักเรียน นำไปประกอบเป็นอาชีพในอนาคตของนักเรียนได้ ด้านที่สาม ความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก โรงเรียนบ้านหนองมะค่า ได้ดำเนินการสร้างความสัมพันธ์กับสถานศึกษาอื่น ในการขยายผลและขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา โดยมีภาคีเครือข่ายขับเคลื่อนแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทั้งสิ้น สาม โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนบ้านซับสนุน โรงเรียนบ้านท่าริศ และโรงเรียนวัดน้อยสามัคคีธรรม สร้างความสัมพันธ์กับหน่วยงานที่สังกัด และหน่วยงานภายนอก ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ชุมชน จนประสบผลสำเร็จ ในการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ ดังนี้ หนึ่ง นักเรียนมีทักษะในการประกอบอาชีพ มีรายได้ระหว่างเรียน สอง นักเรียนมีทักษะในการดำรงชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามห่วง สองเงื่อนไข สี่มิติ สาม นักเรียนมีพฤติกรรมเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ให้ความสำคัญและเห็นคุณค่าของสิ่งแวดล้อมมากขึ้น โรงเรียนบ้านหนองมะค่า ขอจบการนำเสนอ วีดิทัศน์ ประกอบการประเมิน ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟัง สวัสดีค่ะ